เรามีเวลาเท่ากัน แต่เวลาของหลายคนถูกขโมยไปด้วยเครื่องจักรในการผลิตเงิน ด้วยการเอาภาระในการที่คุณต้องเอาเวลาส่วนใหญ่ๆของชีวิตของคุณไปใช้ในสิ่งที่มันไม่ได้สร้างผลประโยชน์ให้กับตัวคุณ ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่น ไม่ได้สร้างผลพัฒนาตนเองใดๆ แล้วก็ไม่ได้สร้างผลกำไรที่ทำให้คุณสามารถมีเงินเก็บออมได้ แล้วอนาคตมันก็จะมองไม่ค่อยออกว่ามันจะไปต่อยังไงนะฮะ แล้วเราก็จะเริ่มเกลียดชังโลกใบนี้ แล้วเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันชั่วร้ายไปหมด แล้วมันก็จะวนเข้าอีรอบเดิมว่าในที่สุดแล้วเราก็จะเรียกร้องว่าถ้าการเมืองดีสิ่งเหล่านี้มันคงไม่เกิดขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย หลายคนถูกสอนให้เกลียดสิ่งที่เรียกว่าทุนนิยม ผมเองก็เป็นเด็กที่เคยถูกสอนให้เกลียดสิ่งที่เรียกว่าทุนนิยม นายทุนขี้โกง เอาเงินเราไปหมด เขากำไรเราขาดทุน เขาร่ำรวย พวกเราป่วยตาย ใช่ไหม เราอยู่ในโลกที่เงินถูกสร้างขึ้นมาจากหนี้ แล้วเมื่อเงินสร้างขึ้นมาจากหนี้แล้วอะ ระบบเศรษฐกิจมัน favor คนที่เป็นหนี้มากที่สุด ไม่ใช่คนที่มีทุนมากที่สุด ซึ่งการเป็นหนี้มากที่สุดแปลว่าเรามีเงินมากที่สุด แต่การมีเงินตรงนี้ เงินตรงนี้สามารถถูกนำมาใช้เป็นทุนได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นระบบทุนนิยมทำงานต่อจากตรงนี้ทำได้ แต่ว่าทุนเหล่านี้ไม่ใช่ทุนที่ได้มาจากการแปลงเวลาให้เป็นคุณค่า การสร้างคุณค่าผ่านการค้าขาย การก่อร่างสร้างตัว การสร้างเศรษฐกิจ การสร้างธุรกิจ การสร้างสังคม การเป็นที่ยอมรับในสังคม แต่ว่ามันเป็นทุนที่เกิดขึ้นจากการเสกเงินขึ้นมาจากอากาศ ยืมเงินจากอนาคต คนที่เป็นหนี้มากที่สุด ก็คือคนที่สร้างเงินมากที่สุด และเป็นคนที่มีทุนมากที่สุด ตลาดมันถึงเพี้ยนไปหมด เราไม่ได้อยู่ในระบบทุนนิยมในทุกวันนี้ฮะ โลกของเราอยู่ภายใต้ระบบที่ผมเรียกว่าหนี้นิยม ใครเป็นหนี้เยอะ คนนั้นประสบความสำเร็จ เราสามารถจะมีเงินที่รักษามูลค่าของมันได้ผ่านเวลา เราสามารถจะมีเงินที่ไม่สามารถโดนรัฐบาลผลิตเพิ่ม ดีเบส แล้วทำให้มีมูลค่าลดลง เมื่อใครสักคนหนึ่งต้องการใช้เงินมากขึ้น หรือต้องการที่จะยกเงินให้กับพรรคพวกในประเทศที่กำลังทำสงครามกับประเทศที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเราเอง นั่นคือ บิตคอยน์